Bangkok Gossip กระซิบ
100 200 300อุ้ยคุณผู้ชมปาล์มกำลังนับของสะสมอยู่พอดีเลยครับ วันนี้ปาล์มและ Bangkok Gossip Gossip กระซิบครับ เราจะไปถามเหล่าเซเลบริตี้นะครับว่าเขามีของสะสมอะไรกันบ้าง แต่สำหรับปาล์มเนี่ยชอบสะสมชุดชั้นในโอ้ยยิ่งลายลูกไม้ของผู้หญิงเนี่ยยิ่งชอบมากๆเลยอ๋อแต่ไม่ได้ให้ผู้หญิงใส่นะฮะปาล์มใส่เองเอ้ยโอ้ยพูดแล้วเนี่ย
เกลียดอ่ะ จะดีเหรอ
ยกของตกไหล่คุณผู้ชมใส่แป๊บนึงนะตั้งเต้าตั้งเต้าไปค่ะพร้อมลุยงาน
ฉันร้องกรี๊ดเลย
คุณน้องปาล์มล่ะเขาชอบสะสมของแบบนี้แล้วเหล่าบรรดาเซเลบของกระผมล่ะครับเราจะชอบสะสมอะไรกันบ้างไปชมกันครับ
สวัสดีครับพี่ปอครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เป็นสาวสวยขนาดนี้เนี่ยพี่สะสมอะไรบ้างครับที่ไม่เหมือนใคร
พี่เหรอไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือเปล่าพี่ชอบสะสมพวกแบบกระดาษเขียนจดหมายหรือว่าสมุดโน้ตพวก Sanrio น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
เอาไว้เขียนหาใคร
ก็เขียนโน้ตไปเรื่อยเจอรถเพื่อนเขียนแปะไว้นิดนึง
เอาไว้เขียนถึงใคร
เขียนถึงน้องปาล์มแล้วกัน
พี่พูดแล้วนะส่งจดหมายว่าเดี๋ยวผมให้ที่อยู่ไปพี่ต้องส่งจดหมายมาให้ผมเลยวันนี้
ใช่ค่ะ
ส่วนมากจะเขียนว่าอะไรที่เขียน
จะดีเหรอ
ก็เขียนเล่าเรื่องราวว่าวันนี้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ
เป็นไดอารี่และถ้าสมมติว่าพี่จะเขียนหาผู้ชายเนี่ยพี่จะเขียนว่าอะไรในจดหมายนั้น
อะไรที่แบบ พี่บอกได้เหรอคะปาล์ม
ได้
อย่าให้ท่านทราบสิ
ถือว่าส่งหาปาล์มสักหนึ่งประโยค
อ๋อเหนื่อยไหมคะทานข้าวหรือยังวันนี้เจอกันไหม
พี่ถ้าพี่เล่นไลน์พี่ add เลยดีกว่า <laughs> ไม่ต้องส่งจดหมายกว่าจะถึงผมเนี่ยผมหายเหนื่อยแล้ว <laughs> ตอนนี้มีเยอะไหมฮะ
อะไรคะ
ผู้ชายที่เขียนหา
ไม่มีค่ะไม่ค่อยมีอ่ะไม่ค่อยมีอ่ะ
อ๋อเหรอแล้วจดหมายที่เราเขียนตอนนี้มีเยอะไหมแบบว่าเก็บไว้ไหมตอนนี้
ตอนนี้เหรอไม่ได้เขียนเก็บเขียนสดสมมุติว่าเจอใครก็เขียนโน้ตแปะไว้ตามรถตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจะซื้อกับข้าวก็เขียนบอกตัว่เอง
ใช ค่ะ เป็นคนพูดน้อยเรียบร้อย
คือทุกวันนี้พี่ไม่มีเพื่อนพี่ก็เลยต้องมาเขียนอะไรลงจดหมายแล้วก็นั่งคุยกับจดหมายเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ดูแล้วมันชื่นใจเนาะ
โอ้น่าสงสา
การ์ตูนน่ารักน่ารักเงี้ย
ร พี่ปอครับเดี๋ยวก่อนนะฮะไอ้ที่แปะตามเสาไฟฟ้านี่ของพี่ป่ะฮะ
ไม่ใช่
กู้เงินอะไรจอมปลวกอะไรนะครับพ่นปลวกอะไรนะของพี่ป่ะ
ไม่สังเกตได้กระดาษไม่สวย
อ๋อของพี่จะต้องเป็นซาริโอ
ซานริโอน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊ก
ใส่ เรารักกันนะจุ๊บจุ๊บ
อ้าว
พักโฆษณาสักครู่ครับขอไปเขียนจดหมายกับพี่ปอก่อน
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาดูของสะสมของสาวชีนกันต่อละเห็นสาวๆเท่ๆแบบนี้ละของสะสมของสาวชีนล่ะเขาจะเป็นอะไรตามคุณน้องปาล์มไปเมาส์กันเลยครับ
สวยขนาดนี้น่าจะมีของสะสมเยอะแน่เลยนะฮะ
โอ้สวยแบบนี้สะสมอะไรอะจ๊ะ <laughs>
อู้ ผมก็เลยอยากจะถามว่าพี่เนี่ยมีของสะสมที่ไม่เหมือนใครบ้างไหมฮะ
อ๋อถ้าไม่เหมือนใครเลยพี่สะสมตุ๊กตาหมีภู
โอ้ยใสๆน่ารัก
ใส่ที่สุดน่ารัก
สะสมมาตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณช่วง20
อ๋อมีกี่คอลเลกชันฮะ
ค่ะ โอ้มีเยอะมากเลยอะตอนนี้เริ่มแบบ พอมีหลานก็เริ่มแบบแอบเอาให้หลานบ้า
อ๋อไม่ถึงชอบตุ๊กตาหมีครับ
ง ตอนไปเรียนเมืองนอกอ่ะแล้วก็ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ใช่ไหมแล้วเราก็ได้หมีพูห์ตัวแรกมาจากที่นั่นแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเขาคือเพื่อนเรา
ครับผม อ่า เราก็เลยอยากมีเพื่อนเยอะ
เราก็เลยแบบเรารู้สึกว่าเหมือนแบบตอนอยู่เมืองนอกมันก็เหงาๆหน่อยใช่ไหมแล้วก็
ๆอ่ะ ก็แสดงว่าพี่ชอบคุยกับหมีใช่ไหมฮะ
อุ้ย
<laughs> เออ
สะสมเฉยๆ
อ๋อสะสมเฉยๆแต่ไม่เคยคุยกับหมีใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ก็รู้สึกว่ามันค่อยๆเพิ่มอ่ะพอเห็นก็น่ารักค่อยๆเพิ่มก็ไม่รู้ตัวอีกทีหนึ่งก็กลายเป็นอ้าวเราเป็นคนชอบสะสมเก็บน้องหมีพูห์ไปแล้ว
อ๋อแล้วนอกจากหมีมีอย่างอื่นไหมครับผู้ชาย
เนาะ อุ้ย
มีไหมฮะ
ผู้ชายไม่มีสามีแล้วสะสมไม่ได้
แหมแหมแหมละชักตลกไปกันใหญ่แล้วล่ะวันนี้ขอจบเรื่องของสะสมเพียงแค่นี้ล่ะพรุ่งนี้เราจะพาไปเมาส์กับของสะสมของท่านอื่นๆกันต่อละอาจจะเป็นใครนั้นล่ะก็ต้องติดตามชมให้ได้นะครับ
Bangkok Gossip กระซิบ